สวัสดีครับผมบุญเรือง ที่วงศาครับ อาชีพเกษตรกรครับอยู่ที่บ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยครับผม เมื่อก่อนเนาะก็เป็นชีวิตมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันนะครับก็หลังจากนั้นก็คือแปรผันของชีวิตที่กลับมาอยู่ในจังหวัดสุโขทัยเราบังเอิญที่เรามีต้นทุนคือเรื่องของสวนอยู่นี้อยู่แล้วก็เลยมาทำเรื่องของสวนทุเรียนลองกองจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเนาะก็จะเป็นในเรื่องของเกษตรทำตามมากกว่านั่นก็คือศึกษาคนรอบข้างศึกษาคนวิถีที่เขาทำกันจริงๆก็คือจะเป็นในส่วนเรื่องของเคมีสุขภาพผมเองนะครับไม่ค่อยดีเรื่องการรับสารเคมีอะไรพวกนี้ก็พอดีโครงการเกษตรอินทรีย์วิถีสุโขทัยเนี่ยก็เลยเปลี่ยนหันกลับมาไปอยู่ในโครงการของเกษตรอินทรีย์วิถีสุโขทัยเพื่อที่จะให้ทางหน่วยงานให้ความรู้ทางด้านวิชาการแล้วก็ส่งเสริมในการทำเกษตรอินทรีย์ครับทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจเนาะพอหลังจากนั้นก็คือมันจะเป็นพืชหลักที่อยู่ในสวนเราถึงหันกลับมาว่าผลิตเรื่องของทุเรียนอินทรีย์ก็เกษตรอินทรีย์วิถีสุโขทัยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำเกษตรในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของ สุขภาพของบ้านเราเนาะเนื่องจากเป็นโครงการที่ค่อนข้างที่จะดีนะจุดประสงค์เราก็เพื่อที่จะผลิตเรื่องของพืชผลทางการเกษตรออกไปสู่ผู้บริโภคเนี่ยอย่างปลอดภัยและก็ว่าอย่างที่ดีที่สุดที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดครับ สิ่งที่ได้เลยก็คือเรื่องของสุขภาพเรานะครับสิ่งที่สองที่เราได้ก็คือเราผลิตอาหารหรือว่าผลิตพืชผลทางการเกษตรออกไปสู่ท้องตลาดเนี่ยผู้บริโภคสามารถที่จะทานอาหารหรือว่าเรื่องของพืชผลทางการเกษตรเนี่ยปลอดภัยมากที่สุดแต่ถามว่าทุกวันนี้มันประสบความสำเร็จไหมผมก็บ่งบอกไม่ได้ว่าผมสำเร็จแล้วหรือยังแต่จริงๆอ่ะผลมันตอบรับมาตั้งแต่สี่ปีหรือห้าปีที่แล้วนั้นก็คือในเรื่องของรสชาติเรื่องของกลิ่นความสุขของเราก็คือขึ้นอยู่ที่การทำเรื่องของความปลอดภัยเราสามารถปฏิบัติงานในสวนสามารถที่จะต้องทำงานอะไรพวกนี้ไม่มีสารเคมีหรือว่าไม่มีสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอ่ะแค่นี้ก็สุขแล้วครับอยากจะให้พี่น้องนะครับพี่น้องเกษตรกรจังหวัดสุโขทัยเราอ่ะได้หันกลับมาเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งเนี่ยเราได้เรื่องของสุขภาพอยู่แล้วนะครับซึ่งเราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราผลิตสินค้าทางการเกษตรหรือว่าผลิตเป็นผู้บริโภคเองเนี่ยเราได้ความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของครอบครัวนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ได้เลยนะครับนั่นก็คือลดต้นทุนเรื่องของการผลิตพืชสวนทางการเกษตรอะไรของพวกเราพวกนี้จริงๆแล้วนะว่าเกษตรอินทรีย์วิถีสุโขทัยเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องของความยั่งยืนนะครับเรื่องของความยั่งยืนในการ ทำเกษตรอย่างน้อยๆสิ่งที่เราได้นะครับก็ในเรื่องของสุขภาพเราในเรื่องของครอบครัวเราที่เรามีอาหารหรือว่าพืชผลทางการเกษตรเนี่ยเอาไว้ทานเองอื่นๆนะครับการเพิ่มมูลค่าของเขาก็ขึ้นอยู่กับแนวคิดของเราแค่นั้นเองว่าเราจะเอาไปตรงไหนเพราะว่าจุดมูลค่าของแต่ละจุดเนี่ยมันสามารถที่จะนำไปต่อยอดได้ทุกขั้นตอนครับ
ค่ะนางกนกพรเขียนงามนะคะ อาชีพเกษตรกรค่ะ เคยเป็นช่างเย็บผ้าค่ะ แต่ตอนหลังมาคุณหมอไม่ให้ทำก็เลยกลับมาบ้านเกิด แล้วก็มาดูแลส้มต่อต่อจากพี่ชาย แล้วก็มาทำเกษตรอินทรีย์อีกต่อค่ะ จริงๆแล้วเนาะตั้งแต่ยังไม่เป็นเกษตรไปอบรมกับเขา แล้วก็ชอบมาเรื่อยอะค่ะ เรื่องส้มเขียวหวานเรามาต่อยอด แล้วก็เพิ่มผลไม้อีกหลายอย่าง เมื่อก่อนของเราอะ ที่ไปขายคนไม่รู้ เราพูดเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเชื่อ แต่พอเรามาได้ตรงเนี้ย เราขายง่ายขึ้น เพราะเรามีใบการันตี เขาจะมีการอบรมให้ จากที่เราไม่รู้ เราก็รู้ หนึ่งเราต่อยอดได้ สอง จากความรู้ เราก็ไม่ต้องไป หาจับตรงนู้นจับตรงนี้จับตรงนั้น เราก็เอาอันนั้นมาต่อยอด มันก็อยู่ตัว เราเข้าเกษตรอินทรีย์วิถีสุโขทัยมานานแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร แต่ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆ แต่พอเราได้ใบนี้มา แล้วก็เราก็โพสต์ พอโพสต์เสร็จปุ๊บเขาบอกเออของเขาเป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆ เขามีใบคุณภาพของเราก็เลยไปได้ ปีนี้ไม่ต้องเอาออกตลาด คนที่ยังทำเคมีอยู่เนาะ คิดจะเปลี่ยนใจมาทำไม่ได้ยากนะคะ ไม่ได้ยากเลย แค่เราปรับเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ให้มันได้สามปี เอาดินไปตรวจ เอาอะไรไปตรวจ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะมากับเรา แล้วก็ดีทุกอย่าง ความสุขมากกว่าอาชีพอื่น เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี จากคนที่เคยป่วย พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บคือมันอากาศมันบริสุทธิ์หมดอะ มันก็เลยทำให้ร่างกายเราดีค่ะ